ดอกสิบแปดได้แปดหมื่นมาล่าสุดสิบสี่ได้แสนเจ็ดแล้ววิ่งหาผม
งวดหนึ่งสี่
แปดงวดซ้อนแปดงวดซ้อนนี่มามาสามงวดแล้วมาเข่าอีกสามงวดซ้อนนี่
เออ
เลขเลขของหลวงตาอยู่ไอ้บ้านขะยูงกับไอ้ตัวนั้นแม่นบ่ครับไอ้ตัวที่ส่งให้ผมแม่นบ่
แม่นตัวนั้นบ่เปลี่ยนเราให้มาเที่ยเดียวแค่นั้น
อ๋อแล้วไอ้ของอาจารย์นั่นเด้ครับไอ้ที่ว่าอาจารย์ที่ว่าเพิ่นถูกดูๆอันเด้เจ็ดแปดงวดที่ว่างวดเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นพลาดหน่อยหนึงอะ
อ๋อ
เพิ่นได้ตัว
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวหาเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อใกล้ๆมื้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกว่าสิเน้นตัวใด
อ๋อโอเคโอเคครับผมช่วงนี้ไปไสบ่ได้คือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิบอก
โอเคครับโอเคครับ
แต่เลขนั่นคิดมักหาสองหาสามงวดนี้คันเอาไว้หลายสองห้าสามห้าห้าสามห้าสองมันออกมาเพิ่งคือกันงวดนี้
แต่แต่ของแม่ฮันนี่ติแม่ฮันนี่ได้ได้หาหนึ่ง
หาหนึ่งนั่นล่ะคันไล่เอาคันไล่ไล่เอาก็หาหนึ่งหาสองหาสามแค่นั้นน่ะเอาเลขมันดังหาเก้าอย่างครั้งนี้งวดนี้
อืมของแม่ฮันนี่เลขเลขธูปเพิ่นก็หาหนึ่งเลขจับลูกบอลเพิ่นก็หาหนึ่ง
โอ้ ได้เบิ่งอยู่เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเห็นแล้วคิดว่าคันซื้อใต้ดินที่เอาห้าสองห้าสามห้าหนึ่งไล่ไว้ให้หมดเลยอย่ามันอย่ามันออกปองขาดลัดไปเลย
ก็น่าน่าจะตรงกันอยู่ของหลวหลวงตาอยู่พูนอยู่บัวเชษฐ์เราก็บอกว่าหาสามเราบอกตั้งแต่มื้อแรกเลยเราบอกหาสามเราอะเราบอกตั้งแต่มื้อแรกเลยหาสามกับสี่สามนี่แหละเราว่า
ห้าสามสามห้าสองห้าสองห้าอยู่ในนี่หลายเดี๋ยวสิถ่ายรูปส่งไลน์ไปให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้ล่ะเอาไว้หลาย
มักมัก มักอยู่คือกันครับหลักห้ากับหลักสองนี่มักอยู่คือกัน
ข้างหลักบนนี่ย่านมันก็คันมีหาหลักบนเลขข้างเทิงกันน่ะมันหาหาหกหกหามันหนีจากหาเจ็ดหาแปดเพราะมันอั้นหาเจ็ดหาแปดอีกแล้วงวดนี้หาเก้ากันมันสิออกได้คือเลขตัวเก่าหาหกหกหาแค่นั้นน่ะ
เออก็เห็นเห็นหลายคนอยู่เพิ่นว่าบ่แม่นมันสิมาตัวเก่าอีกบ่
อืมเลขมันออกได้นอกจากคันหนีเลขดังๆออกไปได้หนีเลขอาจารย์ทุกอาจารย์ไปก็คือตีศูนย์อย่างเดียวก็มีจีดีคือกัน
<laughs> ติดศูนย์
คันศูนย์ห้าศูนย์หกไปนั้นคนก็บ่อยากซื้อ
อืมอีกอีก
ถือก็ส่วนน้อยแต่ว่าเลขอันนั้นงวดนี้เห็นบ่เลขอันเลขอันมันบอกแน่นอนงวดนี้
อืม คิดว่าน่าจะน่าจะบ่มาผมว่าคือคือว่าล่ะ
เสียนไรเสียนไรสิได้เงินเลขสิออกเลขบ่อันแม่น่ะสิเฮียย่อยงวดนี้
อืม
ตัวใดบ่อันก็เขียนเอาเขียนเอาเฮียย่อยแท้ๆ
แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่ากันกันกันเจ็ดห้าไว้ว่าซั่น
เขียนหามันอันเลขอัน
อืมอันเรียบร้อยแล้ว
อ่ามันเคยออกห้าเจ็ดเลขเลขวันพุธมันเคยลางมันเคยออกห้าเจ็ดมันออกมันออกยากมันเอาห้าเจ็ดให้ไปรัดเอาสี่เจ็ดดีกว่า
อ๋อเพราะว่าสี่เจ็ดก็ตรงกันกับแม่ฮันนี่เท่านั้นแหล้วไอ้เสาไฟเห็นบ่
สี่เจ็ด นั่นละสี่เจ็ดก็เสียไว้แล้วอยู่สี่เจ็ดมันมีอยู่
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
เพราะว่าเขาอันห้าเจ็ด
อืม
ห้าแปดห้าเก้า สี่เจ็ดอาจสิบอันเนี่ยตัวสำคัญตัวหนึ่ง
<chuckles>
สี่เจ็ดเนี่ยตัวสำคัญเนี่ย
ผมว่างวดนี้คือสิบ่มาดอกเลขอั้นคือว่าล่ะว่า
แต่ว่าเลขมันเด่นสามเลยมันนี่เด่นสาม
กะเลขเลขกำลังวันเด้งวดนี้มีมีสามมีสามมีแปดมีสอง
เด่นสาม
เห็นเห็นไอ้หลวงตาอยู่ แถวหมู่บ้านไปหาเราเราบอกว่าเราเรามักมักเด่นแปดกับเด่นสามเนี่ยเราว่า
ไป เมื่อก่อนวันพระไปเชียงเซียมซี่วัดตาไคบ้านหนองย่างเชียงเซียมซี่มันได้สองหา ผมว่าสองหา
อ๋อได้ใกล้เคียงกับกับได้เคียงเคียงกันเลยเด้อ
เดี๋ยวจะให้รูปไปเบิ่งว่าเชียงเซียมซี่มาแล้วก็
อืม
วันพระก็มาออกมาบูชา พยัญตะไคร้มามาบูชาอยู่บ้านมาจุดวันพระพอดีก็มาจุดอยู่บ้านนี่ก็ยามเช้าก็เลขออกมาก็เป็น สามห้าสอง
อืม
เลขถูก สองห้าสามอันเดียวกันเลขแม่นี่ขอมื้อนั้นก็ได้ ห้าสองสองสี่ซื้อไปพันหนึ่งน่ะซื้อไปแล้วพ่อพวกแม่พอดีมื้อนี้
สี่อ๋อ
เอาน้ำจิ้มไปก่อน
จุด จุดธูปของแม่ฮันนี่ได้สองห้าสี่
ได้ได้หาสองสี่
ห้าสองสี่
ได้ให้ให้ให้ได้ส่งส่งส่งไปให้เบิ่ง
เอาไอ้ได้ได้เบิ่งคลิปของผมบ่ที่ว่าผมไปขอบาไอ้ไอ้ไข่บ้านหนองยาง
อ๋อที่ว่าหาสี่สองนั่นบ่
เออตรงกันเนาะ
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> โอ้ยตรงกันเลยนึกว่าสิมาตอนนี้วะ <chuckles> โอ้ย
ว่าไป นั่นล่ะแต่ว่าสองสี่ซื้อไปเด้เนี่ยพ่อพ่อเพิ่นมื้อนี้พอดีซื้อซื้อไปก่อนเลยคัน คันเลขออกมาโทรมาบอกเลยเขาอันโทรมาบอกเลยเด้อนี่ไปพ่อแม่พอดีมื้อนี้ซื้อเบิดสองพัน ซื้อกันไว้ก่อน
ผมว่ามันก็วนเวียนวนเวียนอยู่นี่ล่ะเพราะว่าเลขเลขล็อกเลขอั้นมันบ่มาดอกมันน่าจะออกเลขแถวๆนี้ล่ะ
เลขสองสี่นั่น สองสี่นั่นสี่สองมันก็มันนั่นคันเลขบนมันผมย่ามันขึ้นบนเลขสองสี่นั่น คันว่าสี่สามนั่นสี่สามนั่นไปลาดหาสามดีกว่า
อืม
ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกมันออกไปแล้วห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าไม่ต้องขึ้นตัวนั้นบ่มีออก ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าบ่ออก ออกยาก ลาดออกห้าสามห้าสองห้าหนึ่งอย่างเดียวแค่นั้นมีสามตัวเนี่ย คันราคาเด้
อืม แม่น
ตัวเลขตัวนี้มันหน่าอันน่ะมั้งวันนี้บ่อันห้าสองห้าสามนี่ห้าหนึ่ง
แต่
นี่
มักนำอยู่เลขตรงกันเสยเนาะทั้งทั้งแม่ฮันนี่กับไอ้ไข่บ้านหนองยาง ของไอ้ไข่บ้านหนองยางของผมก็ได้เซียมซีสองเทื่อก็ได้ตัวตัวเดียวทั้งสอง
งาน
<chuckles>
ได้เลขหยัง
ได้สองเก้า
อืมสองเก้าอันเด้อสองเก้า
เทื่อแรกเซียมซีได้สองเก้าเทื่อที่สอง ก็ได้สองเก้า งงเลย
สองห้าแล้วก็ห้าแล้วก็เลขธูปมาจุดอยู่นี่ก็ห้าสามห้าสองเนาะ แม่ฮันนี่จุดตั้งแต่วันที่สาม ไปวัดป่าไส้ทองมากก็ จำเก้าโมงนี่ก็มาเอาผลไม้มาไหว้แม่ฮันนี่ จุดธูป
อ๋อแต่ว่า
ขอเพิ่นเอาตรงๆเลยได้ห้าสองสี่นี่ธูป
แต่ว่าส่วน อ๋อ ห้าสองสี่อ๋อ
จุดสองดอกแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดแต่ว่าบ่ได้ซื้อนั่นเอาลอตเตอรี่ไว้พอดีมันมีมาพอดีก็เลยเอาไว้แปดแปดศูนย์กับศูนย์แปดแปด
อืม
ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
มันก็ตรงตรงกับเลขหลักเสาเลยแต่สองแปดศูนย์
แต่ว่าเลขมันมามักตัวนี้มันมักกันนี่แหละห้าสองสี่เลขสามตัวนี่มักเลขสามตัวนี่
ห้าสอง อืม มันก็ตรงกันกับเลขธูปผมเลยนะ
ไปตรงเลขพูดเลข วัดตาไข่พอดีเลยบ้านหนองย่าง เลขเซียมซี่ก็สองหาจุดออกมาก็สามหาสองเอ้าแล้วคันออกตัวนี้มาก็เพิ่มขึ้นกันหนึ่งวันนี้
อืม แต่ว่าแต่ว่าส่วนโต้นี่มักมักสามโต้คือ สอง สองอย่างนะสองห้าสองสี่
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่แล้วก็เลข
สามหาสองก็แมนสามหาสองก็แมน
แต่ว่าสองตัวนี่เน้นหาสามกับกับหาสอง
เลขท้ายมอไซค์นี่สิบสี่ก็ออกไปแล้วหาสี่สี่หาก็ออกไปแล้วยังก็สามหาอยู่นี่พันออกเนี่ย
<laughs>
ป้ายทะเบียนมันสามหาสี่เนี่ยยังสามหาหาสามเนี่ย
โอ้ เออ ผมว่าบ่แน่ยังว่าสามห้านี่กับห้าสามนี่ตรงกันกับเลขหลายๆเจ้าเลย เออ
ไม่สิซื้อไม่สิซื้อสามหาป้ายทะเบียนบอกพวงกุญแจสี่เก้าเนาะพวงกุญแจมันสี่เก้า
<laughs>
มันสิออกตัวใด สี่เก้าก็ดังเลยมื้อนี้เริ่มมาเลยเลขดังๆเริ่มมาเลย เดี๋ยวลอตเตอรี่ในแผงมีพอใบเขาสั่งเอาหมู่บ้านเนี่ยเก้าสี่สี่เก้าเอาไปส่งเขาเมิดมื้อเช้า
<chuckles>
แปดใบไปครับ
เก้าสี่มันก็ตรงกับเลขของไอ้หลวงตาที่เอามาจาก บ้านขะยูงเนาะ
ถ้าเบิ่งว่านี่เพิ่นสิเข้าบ่คันเลขกลุ่ม ในในกลุ่มเลขเด่นเพิ่นเข้านี่คือว่าแม่นมากๆ แต่ว่าเบิ่งเลขไทยรัฐน่ะมันมีเบิดเด้เลขกันในอันเลขกลุ่มเลขเด่นเลขไทยรัฐมันมีเบิด สิบสี่ก็แม่นนะเอาละเด้อบาดนี้แปด
อืม <chuckles> แต่ว่า
เลขไทยรัฐนั่น
แต่ว่าเลขเลขเลขสองตัวของหลวงตานั่นงามอยู่มักนำอยู่ซุมหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเพิ่น แต่เขาแต่เขาของหลวงตาเนาะถ้ามา ถ้ามาปึ๊บมาเลขล่างเลขบนนี่สสามตัวเราเราบ่เข้ามันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งสินะ
ตัวเลขเลขหลวงตาให้มามีแต่เลขอันเบิ่งแล้วสี่สี่สามสี่สามสี่หนึ่งสี่หยังนั่นโอ้ยแต่บ่อันคือสิบ่อันสี่หนึ่งนั่นล่ะแต่ว่าเลขในตำราเลขกำลังวันนั่นเลขวันพุธมันมีสิบสี่
แม่น
ท่านหนีจากสิบสี่มาออกสองสี่เลย <laughs> บน
ละผมว่ามันสิแหวกมาทางนั้นล่ะ
หนีจากสิบสี่ เดี๋ยวเลขกัน คนเขาถือเบิ่งเขาสิแก้ได้แต่คนนี้เขาได้ถือเขาได้แก้ได้นะเขาเอาได้มีเอาขึ้นหลายเลยทีละสองแสนสามแสนคนนี้
อืมไอ้คนไหน
มันบ่เข้าบ่เข้า
ไอ้ของอาจารย์นิรนามมันบ่
นี่ถึงมาเห็นงานหันบ่เข้า นั่นละโอ้ย
อ๋อ
ซื้อเลขมันมันทำให้เพิ่นนี่ ไม่ว่าขายเลขมาบ่เคยเห็นคนเดียวเลยถือแปดงวดซ้อนเนี่ยห่างมาสามเดียวได้แต่ทุนได้กำไรทีละห้าพันก็บ่ได้ว่าว่าได้แต่ว่าบางทีก็ได้ทุนมาสามงวดก็มาเข้าที่ว่าห้าหกสองแสนสี่แล้วก็มาสิบแปดนั่นแปดหมื่นก็มาล่าสุดสิบสี่แสนเจ็ดงวดนี้บ่เข้าเด้พลาดเด้งวดนี้
แม่นครับของเมื่อกี้
งวดที่สี่เราพลาดจุดได้แล้วงวดที่สี่บ่เข้า
<laughs> เราพลาดไปหน่อยหนึ่ง
เอาเบิ่งงวดบ่แม่นงวดนี้งวดนี้พลาดหรือว่างวดหน้างวดนี้พลาดหรือได้บ่ฮู้แต่ว่าคันได้พลาดงวดสองงวดแต่ส่วนมากเจ้านี่บ่บ่เคยพลาดเพราะงวดนี้บ่ได้ข้ามนี้
อืม
คันพลาดงวดเดียวเบิ่งนี่เขาบ่เอาคืนเอาคืนหลายอีหลีเด้อเพิ่นนี่เป็นคนแม่นมากๆเลยกับเลขนี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้ารอรุ่นเลขเลขเพิ่นคือกันครับว่าสิมาตรงอาจารย์ใดบ่
ก็สิเบิ่งว่าเราสิเราสิวิ่งเราสิวิ่งตัวใดเด้อเราสิวิ่งตัวใดเบิ่งก็สิจับเลขเขามาใส่นำอยู่ว่ามันสิเข้ากับเลขที่ว่าคิดมักบ่
ก็งวดที่แล้วที่ว่าเราเน้นวิ่งสี่เนาะมันก็มาสี่ห้าดีเนาะ
แม่นแต่ว่าเราก็ได้บ่หลายดอกวิ่งบ่หลายดอกเราไปเปลี่ยนเราไปเปลี่ยนเอาศูนย์ที่น่ะ
อืม
เราไปเปลี่ยนเอาศูนย์ตัว
เพราะว่างวดที่แล้วเราก็เน้นสี่เจ็ด
จัก
<laughs>
แต่ว่าเราเว้ามาซุงวดซุงวดเราว่าคันเสียวิ่งตัวใดแล้วก็วิ่งตัวนั้นเนี่ยบ่ได้เปลี่ยนนี่แต่ที่ฟังๆที่เห็นมานี่ไปขายให้เรามานี่เราว่ามันยังตัวนั้นตัวนี้เราวิ่งตัวนั้นตัวนี้เราก็ได้เลขวิ่งตลอดนี่แหละ
อ๋อ
นั่นล่ะคันเราบ่เปลี่ยนใจแม่นบ่เราก็ก็บ่ได้มันก็แค่ได้แค่ทุนเราลงทุนได้ สามหมื่น สี่หมื่น ซุงวดซุงวดน่ะถ้าเบิ่งวันนี้ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อนี้สิบสาม
โอเคครับผมเดี๋ยวถารุ่น
สิบห้าเนี่ยสิบห้าเนี่ยก็ฮู้ดอกสิบห้ายามแลงนี่ถามเราดอก
โอเคครับผม
ว่าสิวิ่งหยัง
ถารุ่นคือกัน <laughs>
เดี๋ยวเลขจังไดเดี๋ยวสิไล่ไปให้เบิ่งเอาตัวใดไว้ซื้อตัวใดไว้นี่ไล่ไปให้เบิ่งเลย
โอเคครับผมได้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
บ่ได้ตัวบ่เรื่องจริงให้เว้ากันจริงเลยได้คือได้บ่ได้คือบ่ได้
<laughs> แม่นครับลองเสี่ยงกัน
แล้วจะส่งแต่หมานแค่นั้น
แม่นครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ ครับครับครับสวัสดี